นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสมมาสัมพุทธัสสะเยธัมมาเหตุปะคะวะเตสรงเหตุงตถาคตู แต่ฉ ja, ันจะโยนิโรโทจ่เอวังวาธีมหาสัมโนติธรรมโมสกจังโสตโพตินโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโต อรหโตตุสมมาสัมพุทธสาเยธรรม,มาเหตุป,ปพภาวะเตสังเหตุงตถาคตูเตสันจะโยนิโรโธจาเอวังวาทีมาหาสมมโนติธรรมโมสกจังโซตโคติ นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเยธรรมาเหตุปะพวาเตซังเหตุงตถาคตู เตชันเะโยนิโรโธจ่เอวังวาทีมหาสัมโนติธรรมโมสกจังโสตโพตินโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อรหะตสัมมาสัมพุทธาเยธรรม,มาเหตุปปภาวเตสังเหตุตุงตถาคต,ตูเตสันจะโยนิโรโทจาเอวังวาทีมหาสัมนโนติธรรมโมสกจังโซต,ตบโพ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเยธัมมาเหตุปะภะวะเตสรงเหตุงตถาคตู เตสันจะโยนิโรโทจ่เอวังวาธีมหาสัมโนติธรรมโมสกจังโสตโภตินโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสันนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสันนโมตัสสะภะคะวะโต อรหตโตสัมมาสัมพุทธ,ธัสสะเยธรรมาเหตุปปภวาเตสังเหตุงตถาคตูเตสันจะโยนิโรโทจาเอวังวาทีมหาสมมโนติธรรมโมสก,กจังโซตโพติ